วันนี้นะครับมาอยู่ที่หน้างานหมู่บ้านวราลักษ์รังสิตคลองสองนะครับหน้าหลังนี้ครับเป็นบ้านทาวน์โฮมที่ได้รับการว่าจ้างมาต่อเติมงานหลังคาหน้าบ้านและก็ห้องครัวซักล้างด้านหลังบ้านนะครับอันดับแรกเลยงานหลังคาหน้าบ้านเห็นไหมก็คือเป็นหลังคาสไตล์โมเดิร์นตามปกติทั่วไปอันนี้คือลูกค้าเลือกรับเป็นแพ็กเกจกับเรานะก็คือหลังคาแบบนี้ที่ต่อเติมเนี่ยหลังคาทั้งหมดนี่เลยที่คุณเห็นนะไม่ว่าจะเป็นเสาแผงโครงหลังคาครับรางน้ำไฟหรือว่าแผ่นหลังคาเนี่ยก็คืออยู่ในแพ็กเกจทั้งหมดเลยแพ็กเกจทั้งหมดที่ผมบอกไปเนี่ยก็คือ หกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นถ้าคุณเลือกต่อเติมแพ็กเกจกับเรา หกหมื่นแปดพัน บาทเกี่ยวกับงานหลังคานะคุณได้รูปแบบงานหลังคาแบบนี้ไปเลยนะครับสวยๆแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นมองจากด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับก็คือเป็นรูปทรงประมาณนี้สวยๆเลยนะครับไปครับเดี๋ยวพาไปดูอย่างนึงครับก็คือเรื่องของงานห้องครัวโซนซักล้างด้านหลังบ้านนะ นี่ครับก็คือเป็นงานห้องครัวโซนซักล้างหลังบ้านครับของบ้านทาวน์โฮมผมบอกกันนะว่าหน้างานนี้ครับไม่มีเรื่องของเสาเข็มนะครับและลูกค้าไม่ได้ลงเป็นไมโครไพล์ด้วยนะครับตรงนี้เราเลยลงเป็นเสาเข็มหกเหลี่ยมนะครับแบบปูพรมให้ลูกค้าไปนะครับก็สามารถทำงานได้เหมือนกันนะครับและสิ่งที่คุณจะได้นะครับก็คืองานฐานรากงานระบบน้ำดีน้ำทิ้งงานโครงหลังคาแผ่นหลังคานะครับรางน้ำสแตนเลสนะครับแล้วก็ฝ้าไฟอะไรเงี้ยได้ทั้งหมดเลยแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญของงานห้องครัวที่ขาดไม่ได้ก็คือเรื่องของการเคาน์เตอร์นะครับเคาน์เตอร์ครูได้รูปแบบแบบนี้ไปเลยนะครับแต่ว่าที่เราไม่มีให้นะครับจะมีแค่เรื่องของเตา hood แล้วก็ตู้แขวนแล้วก็ที่คว่ำจานนะครับแต่ที่เหลือมีให้หมดเลยหลักๆแล้วนะครับในแพ็กเกจเราอะซิงค์ล้างจานก็จะเป็นตัวนี้เลยหน้าบานเนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับแต่ถ้าคุณไปเจอรูปแบบอื่นมาแล้วราคาครับพอเทียบกับสีขาวที่เรามีให้นะเท่ากันคุณก็สามารถเปลี่ยนได้เลยแต่ถ้าสมมติว่าราคามันแพงกว่ากันนิดหน่อยหรือว่าอะไรเงี้ยก็สามารถ add on กันได้นะครับก็บอกเราได้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็คุณเห็นอะไรไหมที่แปลกๆก็คือหน้างานหลังนี้ไม่ได้เป็นห้องครัวสอง step สอง step ก็คือเป็นห้องครัวแบ่งด้วยประตูกระจกตรงกลางแล้วก็เป็นซักล้างใช่ไหมห้องนี้คือเขาก่อผนังเต็มไปเลยนะครับเราก็สามารถทำได้เหมือนกันพอก่อผนังเต็มใช่ไหม ประตูกระจกสไลด์ตรงนี้ที่กั้นระหว่างโซนแห้งกับโซนเปียกก็ไม่มีถูกไหมเราก็ไม่ได้หายไปไหนนะเราก็ยกตรงนี้มาเปลี่ยนเป็นประตูกระจกตรงนี้ให้ลูกค้าเขาเพราะตอนแรกมันเป็นประตูแบบบานผลักบานเปิดเฉยๆนะครับแล้วตรงนี้ครับก็ก่อผนังเต็มไปแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็จะไม่มีระแนงคุณอยากรู้ไหมระแนงไปไหนเดี๋ยวผมพาไปดูครับ นี่เลย ระแนงนะครับก็สามารถย้ายมาทำเป็นงานหน้าบ้านก็ได้เห็นไหมก็เป็นรั้วระแนงบังตาหน้าบ้านอย่างนี้นะครับรั้วระแนงเนี่ยไม่เสียตังค์เพราะว่าเอาจากในแพ็กเกจห้องครัวมาใช้นะครับเพราะฉะนั้นทางบริษัทเราอะไม่ว่าคุณจะต่อเติมอะไรก็ตามอะแล้วคุณจะ custom หรือว่าอะไรก็ตามอะเราสามารถทำให้คุณได้ทั้งหมดเลยนะครับโอเคสำหรับหน้างานนี้ก็มีประมาณครับถ้าใครอยากดูรายละเอียดจัดเต็มนะผมบอกเลยว่าผมถ่ายคลิปวันศุกร์หน้าบ้านไปถ่ายคลิปวันศุกร์หลังบ้านไปนะครับถ้าใครอยากรู้รายละเอียดจัดเต็มนะว่าราคาอะไรเท่าไหร่บ้างครับรอดูคลิปวันศุกร์กันเลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวพาดูอีกหน้างานกัน let's go
พร้อมยังครับพี่
พร้อมแล้ว
ไปครับ
โอเคครับตามไปดูนะครับตอนนี้เราอยู่หน้างานหมู่บ้านซื่อตรงบางบัวทองนะครับหน้างานนี้เป็นบ้านเดี่ยวสองหลังติดนะแล้วเราได้รับการว่าจ้างต่อเติมหลังบ้านเต็มทั้งหมดเลยจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในนะครับ นี่ผมขอถือไว้ด้วยนะเพราะหิวมากนะ มาเลย โอ้โหว่าไงเนาะ เป็นงานห้องครัว แบบยาวๆเลยแล้วก็เป็นซักล้างสองฝั่งซ้ายขวา เนี่ยส่วนแรกก็คือเป็นงานโซนซักล้างนะใหญ่ไหมใหญ่มากๆเลยนะเนื้อก็ไม่มีอะไรมากงานโซนซักล้างก็มีแค่งานหลังคางานรั้วแดงบังตางานติดตั้งปั๊มน้ำแทงน้ำอะไรตามปกติทั่วไปนะครับ แล้วก็นี่ ผมให้ดูเห็นไหม คือแบบใหญ่อลังมากอ่ะ เนี่ยให้คุณส่องเข้าไปเห็นปะคือใหญ่มากๆอะเสียงแบบกังวานนะ ดี เอ็ม ที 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 เห็นปะได้ยินปะ ครับตามไปดูกันดีกว่าเป็นไงบ้าง นะครับ ก็เป็นงานฐานรากตามปกติใช่ไหมครับแล้วก็งานตั้งโครงหลังคาแล้วก็งานก่อผนังแบบแนวยาวเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นงานเคาน์เตอร์นะซึ่งเคาน์เตอร์เนี่ยน่าจะเกินจากแพ็กเกจมาระดับหนึ่งแหละนะครับแต่ว่าก็เกินไม่มากครับรูปแบบคร่าวๆเป็นประมาณนี้ครับ ถ้าใครสมมติว่าใครอยากต่อเติมงานห้องครัวสร้างหลังๆแบบใหญ่ๆอลังการนะก็สามารถจ้างเราได้นะเพราะหลังนี้เราก็ทำได้เห็นไหมแบบยาวๆจัดเต็มเลยแล้วอันนี้เห็นไหม คุณสังเกตไหมว่าฝ้า มันจะไม่ใช่เป็นฝ้าฉาบเรียบที่แบบเป็นตรงๆครับมันจะมีระยะเอียงหน่อยหนึ่งครับตรงนี้ก็ทางเจ้าของบ้านนะเขา request มาว่าเขาอยากได้แบบนี้เราก็ทำให้ได้เหมือนกันครับไม่จำเป็นต้องตรงก็ได้เป็นแบบเอียงๆเฉียงๆอย่างนี้ก็ได้นะครับทำได้หมดเลยขอให้คุณบอกเท่านั้นแหละ ครับเดินยาวๆเลยนะครับ นี่ก็มีปลั๊กไฟทุกๆน่าจะสองสามเมตรเนี่ยครับก็ใส่ใส่ใส่ไปครับแล้วแต่ว่าคุณชอบแบบไหนก็สามารถจัดให้ได้หมดนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับน่าจะเป็นประตูกระจกสไลด์สลับสามตอนมั้ง ใช่ไหมครับ นี่ครับเป็นทั้งหมดสามตอนซึ่งสามตอนเนี่ยเราก็ทำได้นะไม่มีปัญหาสามารถบอกได้ นะครับถ้าเป็นสามตอนก็จะกว้างขนาดนี้เลยนะครับขนของอะไรเข้ามาก็ได้ได้เต็มที่เลยนะครับแล้วส่วนนี้ครับก็เป็นโซนซักล้างอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันครับด้วยความที่ว่ามันเป็นบ้านเดี่ยวสองหลังติดถูกไหมก็จะมีเรื่องของปั๊มน้ำแทงน้ำแยกซ้ายกับขวาเพื่อได้ใช้ภายในบ้านฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาตามรูปแบบหน้างานบ้านกันไปเพราะว่าถ้าปั๊มน้ำแทงน้ำถังเดียวไม่สามารถที่จะใช้สองหลังได้อยู่แล้วนะครับตรงนี้เราก็สามารถติดตั้งหรือว่าทำให้คุณทำระบบน้ำดีน้ำทิ้งให้คุณก็ได้ส่วนตรงนี้เขาก็เป็นโซนซักล้างอีกชุดหนึ่งเหมือนกันนะครับ ซักล้างเนี่ยก็จะมีเรื่องของรั้วระแนงบังตาตามปกติทั่วไปใช่ไหมรั้วระแนงอ่ะถ้าสมมติว่าคุณทำเป็นทึบล่างโปร่งบนใช่ไหมลมก็สามารถเข้าข้างบนได้ครับข้างล่างก็เพิ่มความเป็นส่วนตัวนะครับแล้วก็หลังนี้จุดหนึ่งเลยนะครับไหนๆก็ต่อเติมแบบจัดเต็มแล้วถูกไหมเพราะนั้นอ่ะเรื่องของการทำตามกฎหมายเขาก็เลยเว้นระยะห้าสิบเซนอย่างนี้เห็นปะเนี่ยระยะน่าจะประมาณมากกว่าห้าสิบเซนหน่อยหนึ่งแหละถ้าคุณทำอย่างเงี้ยผมบอกเลยว่าหายห่วงแน่นอนครับไม่โดนสั่งรื้อหรือว่าอะไรแน่เพราะว่ากฎหมายเนี่ยกำหนดมาว่าถ้าเราจะก่อผนังทึบใช่ไหมต้องเว้นจากรั้วประมาณห้าสิบเซนครับครับรูปแบบก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ เนี่ยครับก็เป็นงานห้องครัว จริงๆมันก็ใกล้เสร็จแล้วอาจจะเหลือเก็บแค่พวกความสะอาดอะไรนิดหน่อยครับแต่ว่าก็ใหญ่อลังการมากจริงๆนะคุณเห็นปะก็คือแบบว่าผมคิดว่าน่าประมาณสิบกว่าเมตรได้อะครับยาวมากๆไม่มีปัญหาครับถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ครับก็ประมาณนี้นะครับ ไปตากล้องเดินเข้าไปก่อนก็ได้เดี๋ยวปิดประตูให้ หิวครับหิวมากเลย นะครับไปดูกัน โอเค นี่ครับคร่าวๆไม่มีอะไรมากหลังนี้นะครับก็คืองานห้องครัวตามปกตินี่แหละแต่มันดีอย่างนึงก็คือตรงที่แบบว่ามันใหญ่มากๆอะเห็นไหม ข้างบนเนี่ยผมให้ดูทีนึง มันเป็นช่องแสงอะสลับกับไฟช่องแสงสลับกับไฟไปตลอดแนวเลย ไอ้เวลาประมาณเกือบห้าโมงเย็นแล้วมันก็ยังพอมีแสงเข้ามาได้นะ แต่ไงห้าโมงเย็นไงเขาว่าต้องเปิดไฟกันอยู่แล้วแหละนะ แต่ถ้าเป็นตอนวันอะผมเชื่อเลยว่าตรงนี้แทบไม่ต้องเปิดไฟเลยเพราะช่องแสงมันเยอะมากๆนะครับ โอเคนะครับก็หลังนี้รายละเอียดอะมันไม่ค่อยมีอะไรมากแต่ให้แต่พามาดูเรื่องของความอลังการเฉยๆนะครับ โอเคปิดให้เขาเรียบร้อยนะครับ รูปแบบหน้างานที่หมู่บ้านซื่อตรงเจมก็มีประมาณนี้นะครับไม่ใช่ว่าเราทำได้แต่ทาวน์โฮมทำได้แต่บ้านเดี่ยวเล็กๆนะบ้านเดี่ยวใหญ่ๆแบบนี้เราก็ทำได้เหมือนกันขอให้คุณติดต่อมาเท่านั้นนะครับโอเค ถ้าใครสนใจที่จะต่อเติมนะครับสามารถติดต่อมาได้ครับที่บริษัท DMT Construction and Building นะครับเรารับบริการงานต่อเติมทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นงานห้องครัวโซนซักล้างห้องอเนกประสงค์โฮมออฟฟิศการห้องขยายห้องอะไรทำได้หมดเลยนะครับถ้าใครสนใจนะผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ข้างๆนี้นะครับรายละเอียดสามารถ search ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยทุกแพลตฟอร์มก็จะมีรูปภาพหน้างานต่างๆนะครับทั้งที่เสร็จแล้วหรือยังไม่เสร็จนะครับเผื่อหน้างานไหนตรงหมู่บ้านคุณพอดีนะครับหรือว่าหน้างานอย่างนี้เห็นไหมถ้าคุณมีบ้านแบบว่าพื้นที่หนึ่งไร่พื้นที่ครึ่งไร่หรือว่าอะไรเงี้ยแล้วอยากให้เราต่อเติมอยากให้เราสร้างก็สามารถบอกเราได้เราทำได้หมดเลยนะครับโอเคนะครับไม่มีอะไรมากหลังนี้บอกเลยว่าโหหลังนี้แบบจัดสุดมากๆ แล้ว เค เอฟ ซี นี่อร่อยมากนะผมว่าผมชอบอยู่แล้ว เค เอฟ ซี อ่ะ โอเค นะครับก็มีมาแล้วผมกลับบ้านแล้ว ไม่มีแล้วไปแค่นี้แหละ let's go
เรียบร้อยนะครับงาน น้องหมา อุ้ยพี่ทำไรอ่ะ
หิวนี่ถ่ายคลิปทั้งวันเลยไม่ได้ถ่ายอะไรเลยยังไม่ได้กินอะไรเลย ครับเพราะนั้นก็ผมอะเห็นงานของพวกคุณอะสำคัญกว่าอยู่แล้วข้าวเครื่องก็ไม่กินอ่ะกินเฉพาะเวลาว่างเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยครับครับอย่าลืมนะครับติดตามด้วย ดี เอ็ม ที นะครับผมทุ่มเทสุดๆนะครับฝากด้วยครับ